เปรียบเธอเพชรงามน้ำหนึ่ง หวานปานน้ำพึ่งเดือนห้า หยาดเพชร เกล็ดแก้วแววฟ้า ร่วงมา จากฟ้า หรือไร ร่วงมาแล้วอย่าช้ำโศก ปล่อย คนทั้งโลกร้องไห้ หยาดเพชร เกล็ดแก้ว ผ่องใส นั้นอยู่ไกล เกินผูกพัน สวัสดีครับ ลุงมหามาพบกันอีกแล้วครับ วันนี้ ลุงมหาก็จะมานำเสนอ ไม้มงคล ยอดนิยมอีก ชนิดหนึ่งนะครับ ชื่อว่า เพชรน้ำหนึ่งครับ ตอนนี้ไม้ด่างกำลังมา ลุงมหาก็มาเสนอ เพชรน้ำหนึ่งก็เป็นไม้ด่างเหมือนกันครับแต่ว่าเป็นไม้ด่างโดยธรรมชาตินะครับ เพชรน้ำหนึ่งก็เป็นไม้มงคลที่ มีมา นานแล้วครับ มีมาแต่ดั้งแต่เดิม ไม้มงคล ที่ชื่อว่าเพชรน้ำหนึ่งก็เป็นนอกจากว่าเป็นไม้มงคลไม้ประดับแล้ว ก็ยังเป็นไม้ที่ ฟอกอากาศได้อีกด้วยครับ มีความเชื่อกันว่าเมื่อปลูกแล้ว ก็จะเสริมสิริมงคล เสริมโชคลาภ เสริมความร่ำรวยให้กับเจ้าของบ้านนะครับ ก็ นิยมปลูกกัน ทั่วไปแพร่หลายแหละครับ หน้าบ้านลุงมหาก็ปลูกไว้ อยู่หน้าบ้านเลยครับ ตอนนี้ก็กำลังออกดอกครับ นี่ครับ กำลังสวย เพชรน้ำหนึ่งก็เป็น ไม้มงคลพุ่ม เตี้ยนะครับไม่สูงมาก นี่ครับกำลังออกดอก ออกหลายดอกเลยครับ ก็ขอแนะนำให้ปลูกไว้เป็นไม้ฟอกอากาศนะครับ นอกจากความสวยงามความสดชื่นแล้ว ก็ ทำให้ มีความสุขสดชื่นดีครับ ตื่นเช้ามารดน้ำต้นไม้ มองเห็น ต้นไม้ก็มีความสุขครับ นี่ครับกำลังสวยเลย ยังไม่ได้ตัดแต่งนะครับ สำหรับการเพาะชำก็ ทำอย่างง่ายๆนะครับ แค่แยก หน่อ ที่มีราก ไปเพาะชำก็สามารถเพาะชำได้แล้วครับเพาะชำได้ง่ายมาก สำหรับคลิปนี้ ลุงมหาก็ ขออวยพร ให้เพื่อนๆทุกคน จงรวยรวยรวย รวยทรัพย์ รวยปัญญา รวยบุญสุนทาน รวยความสุข รวยสุขภาพที่แข็งแรงนะครับ อย่าเจ็บอย่าจนนะครับ ลุงมหาสวัสดีครับ